9 คำสอนแห่งปัญญาของพระพุทธเจ้า EP ที่ 7 ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอ่านดินอ่านฟ้าอีกครั้งนะครับ ยิ่งใช้ชีวิตไปข้างหน้า ก็ยิ่งพบกับความสับสน ไม่แน่ใจว่าควรเลือกเส้นทางไหน ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ปัญญาคืออาวุธที่สำคัญที่สุดในการนำทางชีวิต ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่อำนาจ แต่คือความเข้าใจที่แท้จริงเกี่ยวกับตัวเราเอง และโลกใบนี้ พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำว่า ปัญญาไม่ได้เกิดมาจากการท่องจำแต่มาจากการสังเกต การพิจารณา และการปฏิบัติ คนที่มีปัญญาจะสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นคง และก้าวข้ามอุปสรรคไปได้อย่างสง่างาม ใน EP ที่ 7 นี้ครับ จะพาคุณพบกับ 9 คำสอนแห่งปัญญา ที่ช่วยให้คุณมองเห็นโลกตามความเป็นจริง ลดความทุกข์ เพิ่มความสุข และใช้ชีวิตอย่างมีสติและคุณค่าครับ มาเริ่มต้นด้วยข้อที่ 1 ครับ ปัญญาวานรัสสะเศรษฐา ปัญญาคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสำหรับมนุษย์ ปัญญาคือรากฐานของชีวิตที่ดี หากปราศจากปัญญา มนุษย์ก็เปรียบเสมือนเรือที่ไร้หางเสือ ไม่สามารถนำทางไปสู่จุดหมายได้ ปัญญาช่วยเราแยกแยะถูกผิด คิดอย่างมีเหตุผล และตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ การพัฒนาปัญญาจึงเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนผ่านประสบการณ์ และเรียนรู้ตลอดชีวิต ข้อ 2 ครับ โยปัญญาวา โส สุขีโหติ ผู้มีปัญญาย่อมมีความสุข ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่มาจากปัญญาที่รู้เท่าทันโลก ผู้ที่มีปัญญาจะไม่ยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงง่าย ไม่ปล่อยให้ความโลภหรือความโกรธมาควบคุมจิตใจ พวกเขารู้จักพอใจในสิ่งที่มี และสามารถสร้างความสุขให้กับตนเองได้จากภายใน ข้อ 3 ครับ ปัญญายา ปริสุทธติ จิตย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา จิตของเรามักถูกครอบงำด้วยกิเลส เช่น ความโกรธ ความโลภ และความหลง หากเรามีปัญญา เราจะสามารถมองเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ตามความเป็นจริง และค่อยๆขจัดมันออกไป ปัญญาเป็นเหมือนน้ำใสที่ช่วยชำระล้างจิตใจ ให้เรามองโลกด้วยมุมมองที่บริสุทธิ์และเป็นกลาง ข้อ 4 ครับ โยปัญญาสัมปันโน โส มัคคังปสติ ผู้มีปัญญาย่อมเห็นหนทางที่ถูกต้อง คนที่มีปัญญาจะสามารถมองเห็นทางเลือกในชีวิตที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือการดำเนินชีวิต ปัญญาช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย และสามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางที่นำไปสู่ความทุกข์ได้ ข้อ 5 ครับ ปัญญาหิเศรษฐา ปัญญาคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด เงินทองสามารถหมดไปได้ อำนาจสามารถถูกแย่งชิงได้ แต่ปัญญาคือสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปจากเราได้ และเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารอดพ้นจากปัญหาทุกอย่างในชีวิต คนที่มีปัญญาย่อมเป็นที่พึ่งของตนเอง และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ ข้อ 6 ครับ ปัญญานรานัง รัตนัง ปัญญาเป็นดั่งแก้วมณีของมนุษย์ ปัญญาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของมนุษย์ เพราะมันสามารถนำไปใช้แก้ปัญหา พัฒนาชีวิต และช่วยให้เราเป็นที่เคารพในสังคม การแสวงหาปัญญาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าจะผ่านการอ่าน การเรียนรู้ และการฝึกฝนด้วยประสบการณ์ ข้อ 7 ครับ ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาคือแสงสว่างของโลก ปัญญาคือสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์เข้าใจโลก และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความหมาย คนที่มีปัญญาจะไม่เดินทางอย่างไร้จุดหมาย แต่จะใช้ปัญญานำพาตนเองไปสู่ความสำเร็จและความสงบสุข ข้อ 8 ครับ ปัญญายา สุขัง จีวิตัง ชีวิตของผู้มีปัญญาย่อมเป็นสุข เราจะสามารถเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข เราจะไม่จมอยู่กับความเศร้า ไม่ยึดติดกับสิ่งที่ทำให้ใจเราหนัก ปัญญาทำให้เรามีชีวิตที่เบาสบายและมีความหมาย ข้อ 9 ครับ ปัญญานรานังปทีโป ปัญญาคือแสงสว่างนำทางของมนุษย์ ปัญญาช่วยให้เราเห็นหนทางที่ถูกต้องในชีวิต เหมือนกับแสงสว่างที่ช่วยให้เราเดินไปข้างหน้าได้โดยไม่สะดุด หากเราปราศจากปัญญา เราจะใช้ชีวิตอย่างไร้ทิศทาง และตกอยู่ในความทุกข์ บทสรุปนะครับสำหรับ EP ที่ 7 ปัญญาแสงสว่างที่แท้จริงในชีวิต หากคุณต้องการชีวิตที่ดีขึ้น จงพัฒนาปัญญาของตัวเอง เมื่อคุณมีปัญญา คุณจะไม่มีวันตกเป็นเหยื่อของความไม่รู้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 9 คำสอนแห่งปัญญาของพระพุทธเจ้า หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม